บ่าย 2 โมงแล้วฮะ จะบ่าย 2 โมงละ รถไฟออกบ่าย 2 โมง 15 นาที นะฮะ กันตัง สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์นะฮะ ก็ เราจะไปลงสุราษฎร์ธานีนะครับ ที่สถานีกันตังนี้ 2456 สถานีรถไฟกันตัง สุดปลายทางฝั่งอันดามันนะครับ คันที่ 8 นี่ ก็ไม่ไกลคันที่ 8 นะ วันนี้คันที่ 10 ละ 10 นั่น ตรงป้าย ตรงโน้นแหละ เดินออกนอก ตัวอาคารไปนิดนึง จะไล่ไปเรื่อยๆหัวขบวนอยู่นู่น ขอให้ท่านเดินทางกลับโดยสวัสดิภาพ โอ้โห คนก็เยอะเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> ต้นทางก็สนุกเลือกที่นั่งหน่อย นะคันที่ 8 คันนี้ โอเค เออ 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 เฮ้ย โอ้ย ของพลุงพลัง ดูที่นั่งก่อน ฮะ เอาของวางก่อน เดี๋ยวค่อยหาที่นั่ง ยังพอมีเวลา เฮ้ย เจอแล้ว คันที่ 8 ที่นั่ง 49 เดี๋ยวเอาของบางส่วนไปไว้ ตรงที่นั่งก่อน ที่นั่ง 49 37 38 41 42 45 46 49 ริมหน้าต่าง แล้วก็เอากระเป๋าใบใหญ่ขึ้นไว้ด้านบน ก็ เรียบร้อย นี่นะครับ ของ โอ้โห ดูสิ กระเป๋าใบใหญ่ แล้วก็กระเป๋าใบเล็กอีกต่างหาก ใบเล็กก็ไม่ใช่เล็กนะเนี่ย กระเป๋าใบหนึ่งอะนะครับ ค่ารถไฟจากสถานีกันตังไปสุราษฎร์ธานีก็ 92 บาทนะครับ เป็นชั้น 3 นะ เรานั่งชั้น 3 ไปถึง สุราษฎร์ธานีก็ประมาณ 6 โมงเย็นเศษๆนี่นะครับที่ นี่คือก็บอกว่านี่มันจะไปสุดที่ตรงนี้รถไฟเมื่อก่อนมันจะมีทางรถไฟไปถึงท่าเรือขนส่งสินค้าก็คือท่าน้ำนะกันตังอะนะตรงโน้นนะเนี่ยจากตรงนี้ไปประมาณสัก500 เมตรนะตรงบ้านเก่าๆตรงนั้นก็จะเป็นบ้านริมแม่น้ำอะแหละ มีเรือใหญ่มีเรือ เล็ก อยู่ตรงนั้น เรือสินค้านะครับ ใกล้เวลาแล้วครับ
สถานีรถไฟปลายทางสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์ ท่านผู้โดยสารท่านใดที่ยังไม่มีตั๋วโดยสารนะครับ สามารถซื้อตั๋วโดยสารได้ที่หน้าช่องจำหน่ายตั๋วครับ
ทางสถานีก็ได้ประกาศ อีกครั้งหนึ่งละว่า รถไฟก็ใกล้จะออกแล้วท่านใดที่ยังไม่มีตั๋วโดยสารก็สามารถซื้อได้ที่ห้องจำหน่ายตั๋ว สถานีกันตังนะครับถัดไปก็เป็นสถานีตรังนะครับ ไปเรื่อยๆนะจนถึงสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ตอนตี 5 เศษๆตามที่บอก นี่นะฮะเหลืออีก ไม่ถึง10 นาทีนะเพราะว่าตอนนี้ 14:07 น.เหลืออีกประมาณ 7-8 นาทีรถไฟก็จะเคลื่อนตัวออกละ นั่งสบาย นะ14 15 16 17 18ก็ใช้เวลาประมาณ4 ชั่วโมงก็จะถึงสุราษฎร์ธานี ไม่ต้องกลัว นั่ง พักผ่อน ไปแล้วก็เดี๋ยวตอนเย็นจะไปหาอะไรทานที่หน้าสถานีรถไฟสุราษฎร์ธานี สถานีสุราษฎร์ธานีเนี่ยอยู่ที่อำเภอพุนพิน ไม่ได้อยู่ในตัวอำเภอเมืองสุราษฎร์ธานีนะอยู่ที่อำเภอพุนพิน นะ ก็คล้ายๆกับสถานีอุบลราชธานีนั่นแหละ อยู่ที่อำเภอวารินชำราบนะ อุบลราชธานี สุราษฎร์ธานี สถานีรถไฟอุบลอยู่ที่วาริน สุราษฎร์อยู่ที่พุนพินนะ ไอ้ของจางก็ดีแล้วกัน วารินกับพุนพินน่าจะผูกเป็นเมืองคู่แฝดกันนะ <laughs> เหมือนกับสุราษฎร์กับอุบล สุราษฎร์ธานีกับอุบลราชธานีก็ผูกเป็นคู่แฝดกันเมืองคู่แฝด
ต้มไข่ต้มมะม่วงบวยฝรั่งบวยค่ะ
นะครับ อีกนิดเดียว อีกประเดี๋ยวเดียวประเดี๋ยวประดาว ก็จะถึงเวลาออกเดินทางแล้ว
การเดินทางเป็นที่เรียบร้อยแล้วโปรดขึ้นขับรถจัดหาที่นั่งตามหมายเลขที่นั่งในตั๋วโดยสารของท่านให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ
เย็ดมาต้องกับเพลง
ใกล้แล้วครับ ใกล้จะถึงเวลา รถไฟออกแล้วครับ
อย่าง5 นาทีรถออกแล้วน้องมาถึง
อีกไม่ถึง5 นาทีก็จะถึงเวลาแล้วครับ
ไม่ที่น้องกำลังรถ
โอ้ นี่มีขบวนสินค้า มีรถขบวนสินค้ามาพอดี เอาเขาถอยหลังเข้านะเนี่ย ยาวมาก
ส้มไก่ส้มมะม่วงบ๊วยฝรั่งบ๊วยค่ะ
โอ้ยคุณนะ
ม่วงเปรี้ยวม่วงมันไหมคะ
โอ้ โอ้ฝั่ง สถานีรถไฟ ริมทางสถานีรถไฟฝั่งทางโน้นอ่ะ จะมีสนามบาสเกตบอล น่าจะเป็นสวนสาธารณะนะเป็นสวนรถไฟอะไรประมาณนี้ น่าจะเป็นพื้นที่ของการรถไฟอยู่นะเข้าใจว่านะ เพราะว่า เขาก็เลยทำเป็นสวนสาธารณะไปในตัวด้วยเลยนะครับไม่ได้ใช้ เขาเรียกว่าใช้ให้เป็นประโยชน์ <laughs> ไม่ได้ปล่อยทิ้งว่างไว้นะ ให้ประชาชนมาออกกำลังกายเดินพักผ่อนได้นะครับ ตรงนี้ก็จะมีรถไฟจอดบังพอดีตรงนี้ก็จะมีตู้รถไฟเก่าซึ่งทำเป็น ห้องสมุดประชาชน นะ เข้าใจว่าเย็นๆเนี่ยน่าจะมีคนมาเดินออกกำลังกายบริเวณตรงนี้นะ กันตัง ก็ห้องน้ำนี่ ผมเข้าตอนที่มาถึงนะ ห้องน้ำสะอาดมากก็ขอชมเชยเลยนะครับห้องน้ำสะอาดจริงๆ ก็ส่วนหนึ่งก็อาจจะ มีจำนวนผู้โดยสารไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ด้วยก็จะทำให้ เพราะมันเป็นสถานีปลายทางไง เป็นสถานีสุดปลายทาง ทางรถไฟฝั่งอันดามัน นะครับ รถจะออกแล้วครับ
ผู้โดยสารโปรดทราบครับขณะนี้ได้เวลาปล่อยขบวนรถเร็วที่ 168 รับส่งผู้โดยสารจากสถานีกันตังปลายทางสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์ขบวนรถเที่ยวเวลา 14:15 น.ออกจากสถานีกันตังนะครับขบวนที่นี้ออกจากสถานีกันตังไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีตรัง สถานีห้วยยอด ป้ายรถกระปาง สถานีที่วัง และสถานีชุมทางทุ่งสงเป็นสถานีต่อไปครับสถานีกันตังแนะนำของการรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้รถไฟเป็นยานพาหนะในการเดินทางและหวังเป็นอย่างยิ่งว่าการเดินทางของท่านในครั้งต่อไปการรถไฟคงมีโอกาสได้รับใช้ท่านอีกขอบคุณครับ
นั่น นะครับมีรถไฟโดยสารมาถึงสถานีแห่งนี้ หนึ่งขบวนแล้วก็ออกจากสถานีแห่งนี้ก็คือขบวนที่มาถึงนั่นแหละ อีกหนึ่งขบวน ก็เรียกว่า รถไฟขามาเนี่ยมาถึง 11 โมงเศษๆแล้วก็ตีรถกลับไป 14 นาฬิกา 15 นาทีนะ ก็หยุดอยู่ตรงนี้ใช้เวลาประมาณเกือบ 3 ชั่วโมงนะออกแล้วครับ ออกแล้วครับออกแล้ว โอ้โห นี่นะฮะคันที่8นะฮะมันมีทั้งหมดต้อง10 12 13 12 13 คันนะ นี่นะครับ ก็น่าจะเป็นบ้านพักเจ้าหน้าที่แต่ว่ามันก็ตามกาลเวลานะ หลังนี้ก็น่าจะยังมีคนอยู่หรือเปล่าเพราะว่ามีรถมอเตอร์ไซค์ โอ้เป็นแนวยาวเลยนะ เนี่ยการรถไฟแห่งประเทศไทย โอ้ตรงนี้เป็น นี่ เอาละครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม มีถนนเลียบทางรถไฟอยู่เขากำลัง จัดทำถนนอยู่ ซากาอิ <laughs> ซากาอิ นี่โอ้โห เขาปูยางใหม่นะ ปูยางแอสฟัลต์ใหม่ โอ้มันทางนี้มันเรียบทางรถไฟไปยาวเลยนี่นะ เรียบยาวเลยอ่ะ กันตัง ไอ้ไร บ้านแหลมม่วง ตอนนี้เป็นบ้านแหลมม่วง ทางนี้เข้าดูเมืองตรัง ครับผม เจอกันใหม่สวัสดีครับ